ค่ะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าใน Canva เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างตัวกราฟนะคะเพื่อแสดงผลข้อมูลนะคะรายงานผลข้อมูลได้นะคะแต่ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะต้นปีนี้นะคะ Canva เขาได้ปรับปรุงนะคะเครื่องมือในส่วนของชาร์ตเนี่ยหรือว่ากราฟเนี่ยเพิ่มเติมนะคะโดยก่อนหน้านี้เวลาที่เราสร้างชาร์ตเนี่ยมันจะไม่มี label กำกับนะคะว่าชาร์ตเนี่ยในแต่ละตัวในแต่ละแท่งข้อมูลเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเขาจะมีเปอร์เซ็นต์กำกับให้นะคะทีนี้ปีนี้ได้มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นนะคะเราไปดูกันว่าฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมานี้ใช้งานยังไงนะคะ เริ่มต้นด้วยการไปสร้างกราฟก่อนนะคะเราก็คือเตรียมตัวหน้างานออกแบบเอาไว้นะคะเป็นหน้าว่างเปล่าเอาไว้อย่างที่เห็นนะคะจากนั้นไปที่ Element นะคะไปที่ Element แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะเลื่อนลงมาแล้วเราก็สังเกตในหมวดหมู่ของชาร์ตนะคะให้คลิกที่ See All นะคะเพื่อเข้าไปในหมวดหมู่ของชาร์ตนะคะจากนั้นนะคะเราจะเห็น bar chart ค่ะก็คลิกที่ See All ของ bar chart นะคะแล้วก็เลือกมา bar chart หนึ่งตัวนะคะอ่าทีนี้หลังจากที่เราวางตัว bar chart คลิกเข้าไปแล้วนะคะเราสามารถที่จะ ปรับนะคะย่อขนาดนะคะหรือว่าขยายขนาดตัว bar chart เนี่ยได้เลยนะคะสำหรับฟอนต์ที่แสดงอยู่ใน bar chart เนี่ยนะคะเราก็สามารถปรับแต่งเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะมาคลิกที่ช่องของฟอนต์เหมือนกับการทำงานกับเทคทั่วไปเลยแล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะคะจากนั้นนะคะเราจะปรับแต่งข้อมูลนะคะของชาร์ตหรือว่ากราฟเนี่ยได้ยังไงนะคะให้เราคลิกที่ตัวชาร์ตเนี่ยนะคะจากนั้นนะคะเราจะเห็นเครื่องมือด้านบนนะคะเดี๋ยวเราขอปิดด้านข้างนี้ก่อนนะคะเราจะเห็นเครื่องมือด้านบนนะคะที่เป็นสำหรับปรับแต่งตัวกราฟตัวนี้นะคะให้เราคลิกนะคะที่ Edit นะคะเพื่อที่จะปรับแต่งตัวข้อมูลในกราฟนี้นะคะ ค่ะเราจะเห็นหน้าต่างที่แสดงขึ้นทางด้านซ้ายมือนะคะซึ่งจะเป็นหน้าต่างเล็กๆเราสามารถเลื่อนนะคะ scroll bar ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะจัดการนะคะกับ ข้อมูลต่างๆนะคะที่อยู่ในตารางสมมุติว่าตอนนี้เรากำลังจะทำข้อมูลว่านักเรียนในห้องนะคะเรามีนักเรียนอยู่สิบแปดคนเนี่ยนักเรียนชอบทานผลไม้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไป ปรับแก้ข้อมูลกันได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เห็นว่าหน้าต่างเนี้ยเล็กเกินไปนะคะในการกรอกข้อมูลไม่ถนัดเนี่ยสามารถที่จะมาคลิกนะคะตรง button ที่เขียนว่า expand data table นะคะหรือการขยาย table ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นตรงลูกศรที่มีหัวลูกศร ออกจากกันสองด้านนี้นะคะคลิกได้เลย ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเห็นนะคะว่าตัวข้อมูลเนี่ยมีอยู่ สี่แท่งใช่ไหมคะ สี่แท่งข้อมูลซึ่งต่างสีกันนะคะ ก็จะเป็น item หนึ่งถึง item สี่นะคะ อันนี้เราเป็นการข้อมูลสำรวจความชอบทานผลไม้ของนักเรียนในห้องทั้ง สิบแปด คนนะคะ ผลไม้ชนิดแรกก็คือแอปเปิลค่ะ แอปเปิลนะคะ มีคนชอบทานอยู่ ห้า คนนะคะ เราได้ข้อมูลมาว่ามีนักเรียนในห้องเนี่ยชอบทานแอปเปิลอยู่ ห้า คนนะคะ ผลไม้ชนิดต่อไปมะละกอนะคะ มะละกอนะคะ มีคนชอบทานอยู่ เก้า คนนะคะ ผลไม้ชนิดถัดไปนะคะ ก็คือส้มนะคะ ส้มนะคะ มีคนชอบทานอยู่ หนึ่ง คนนะคะ ผลไม้ชนิดต่อไปนะคะ ทุกท่านคงเดากันได้ว่าต่อไปเนี่ยคือผลไม้อะไรนะคะ ก็คือกล้วยนั่นเองนะคะ กล้วยค่ะ กล้วยมีนักเรียนชอบทานอยู่ สาม คนนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลแสดงออกมาในกราฟนะคะ ดังภาพที่อยู่ซ้ายมือนะคะ แต่เราจะเห็นว่าตัวที่แสดงออกมาเนี่ยมันไม่มีตัวเลขกำกับนะคะ ถ้าเราดูจากสายตาเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้เวลาเพื่อที่จะกะว่า เอ๊ะ มีกี่คนนะคะ หรือตอนที่เราไป present เนี่ยเราต้องเอาเมาส์ไปวางนะคะ บนแท่งกราฟถึงจะขึ้นข้อมูลให้ว่าตัวแอปเปิลเนี่ยมีอยู่จำนวน ห้า คนนะคะ ที่ชอบทานแอปเปิลนะคะ ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ที่บอกว่าต้นปีนี้นะคะ Canva เขาอัปเดตใหม่ อัปเดตอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะให้เราเลื่อนลงมาที่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปเปิดค่ะตัว Data Label นะคะ Data Label ตรงนี้ก็คือจะมีตัวเลขกำกับในแต่ละแท่งให้เรานะคะอ่าให้ดูก่อนนะคะว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีไม่มีตัวเลขจนกว่าเราจะเอาเมาส์ไปคลิกวางนะคะ แต่เมื่อเรามาเปิดตัวนี้นะคะ มาเปิดให้สามารถใช้งาน Data Label ได้นะคะ เลื่อนมานะคะ เราขึ้นไปดูเราจะเห็นละว่ามีตัวเลขอยู่ในแต่ละแท่งของ bar chart ของเรานะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างอีกนิดค่ะ เลื่อนลงมาหลังจากที่เราเปิด Data Label แล้วเราจะเห็นว่าในการจัดวางนะคะ position ของ Data Label นะคะ ตอนนี้เลือกอยู่เป็น Auto นะคะ ก็คือ default ที่ Canva จัดมาให้ก็คือเป็น Auto ทีนี้ถ้าเราเลือกเป็น Outside นะคะ แล้วเราเลื่อนไปดูข้างบน Outside ก็คือจะอยู่นอกแท่งอยู่เหนือแท่งนะคะ แล้วก็ถ้าเราเลือก Inside นะคะ ถ้าเราเลือก Inside นะคะ ก็จะอยู่ข้างในแท่งแบบนี้ ถ้าเราเลือก Outside นะคะ สังเกตด้านล่างนะคะ จะเราจะไม่เห็น ถ้าเราเลือก Outside เราจะไม่เห็น Data Label Alignment นะคะ เราไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าเราเลือก Auto นะคะ หรือว่า Inside เนี่ย เขาจะมีแถบเครื่องมือขึ้นมาให้ นั่นก็คือว่าเราจะจัดกลางจัดล่างหรือว่าจัดบนนะคะ ไอตัวตัวเลขที่กำกับอยู่ในแท่งนะคะ สมมุติว่าเราเลือก Center นะคะ Center เราเลื่อนขึ้นไปดู อ่า Center เห็นไหมคะ Center ตัวเลขก็จะอยู่ตรงกลางของแท่งนะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะปรับนะคะขนาดได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ เราสามารถที่จะปรับขนาดได้ด้วยนะคะ เราสามารถมาปรับนะคะ โดยการที่เราเลือกเรียบร้อยแล้วว่าให้ตัวเลขอยู่ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วเราก็ออกไปดูผลงานที่หน้า design ของเรานะคะ ตรงเนี้ยเราตัวเลขที่ปรากฏนะคะ เราก็สามารถมาปรับแต่งฟอนต์นะคะ เป็นตัวหนา ตัวใหญ่ขึ้นนะคะ เหมือนเราทำงานกับเทคทั่วไปเลยนะคะ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ ที่ใช้ในการทำกราฟของ Canva นะคะ ต้นปีนี้เลยค่ะ สองพันยี่สิบห้า Canva ก็ปรับปรุงเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มีความพึงพอใจในการทำงาน แล้วก็ลดเวลาไปได้มากเลยค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องมาพิมพ์ตัวเลขเองนะคะ หรือไม่ก็ต้องนำเวลานำเสนอ ต้องเวลาเอาเมาส์มาคลิกถึงจะเห็นข้อมูลนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะนำไปปรับใช้นะคะ แล้วก็สามารถช่วยลดเวลาในการทำงานจะได้มีเวลาในการพักผ่อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ หากต้องการอยากให้แชร์เทคนิคด้านไหนนะคะ หรือว่าพบปัญหาในการใช้งานยังไง สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ยินดีที่จะนำไปทำเป็นคลิปแล้วก็มาตอบให้กับทุกคนแบบนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ